สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องพระเครื่องไทย วันนี้เรานำพระเนื้อผงหลวงพ่อโตวัดท้องคุ้งครับ อำเภออัมพวานะครับ จังหวัดสมุทรสงครามมาให้รับชมกันครับ ก็พิมพ์ทรงสวยงามนะครับสำหรับหลวงพ่อโตองค์นี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูมวลสารใกล้ๆ เนี่ยครับ เม็ดมวลสารต่างๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับในซุ้มเนี่ยทั้งรอบองค์หมดเลยครับ ชัดเจนสวยงาม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อโต แล้วด้านหลังฮะก็จะเป็นยัน สวยงาม ก็เขียนว่าวัดท้องคุ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รอยตัด ไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวผม ตอนนี้น่าจะดีขึ้น อันนี้คือด้านบนนะครับของรอยตัด ซ้ายมือองค์พระครับ รอยตัดซ้ายมือองค์พระ ด้านล่างครับ แล้วก็ขวามือองค์พระ สวยงามจริงนะครับ โอ้ยันแบบ สวยงามมากอะ เห็นไหมฮะ เอาให้ดูกันแบบเต็มๆเลย งดงามจริงๆ ก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ที่เราโพสต์ในแต่ละวันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชมครับ